สวัสดีครับ อ.รุ่งเรืองชาแนล วันนี้เราจะมาดู วงล้อคอมนะครับ สิบเจ็ด สิบแปด สีม่วง อ่า เราจะมาดูว่าของแท้เป็นยังไง อันนี้แกะจากกล่องมาเลยนะครับ อันนี้คือกล่อง กล่องก็จะต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ ดูที่กล่อง ด้วยนะครับ หนึ่งสี่ศูนย์สิบเจ็ด หนึ่งวง หนึ่งสี่ศูนย์สิบแปด หนึ่งวง สีม่วงนะครับ คูลเลอร์ กล่องจะต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ อ่า เรามาดูวงล้อกันนี่ครับ ครับ ของแท้ก็จะเนี่ยครับ สังเกตนะครับ สติกเกอร์ข้างล้อ งานของเขาจะเนียนมากนะครับ ครับ งานจะเนียนมาก แล้วก็มีโลโก้ตัวนี้นะครับ โลโก้ตัวนี้ เขียนว่าคอมนะครับ โลโก้จะของเขาจะมีสัญลักษณ์ที่มีลายน้ำ สังเกตลายน้ำนะครับ มีลายน้ำด้วย แล้วก็มีคำเตือน คำเตือนตรงนี้ต้อง ชัดนะครับ ภาพผมก็ไม่ค่อย นะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ต้องเป็นยิงเลเซอร์นะครับ งานยิงเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ โลโก้ต้องยิงเลเซอร์นะครับ คำเตือน เนี่ยฮะ แล้วส่วน อ่า จะมี สังเกตตรงนี้ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ของแท้ ต้องเป็นรอยลึกลงไปนะครับคำว่าคอม มินิหนึ่งสี่ศูนย์ สิบเจ็ด หนึ่งสี่ศูนย์สิบแปดนะครับนี่ครับ Professional เนี่ยฮะ นี่ครับ นี่ครับหนังสือต้องลึกนะครับ ของแท้ โอเคครับ ครับวงล้อสิบเจ็ด สิบแปดนะครับแพ็คคู่นะฮะตัวนี้ มาแบบแพ็คคู่นะครับสำหรับใส่รถ เค อาร์ วี อาร์ หรือรถรุ่นอื่นๆนะครับที่ใส่ หน้าสิบเจ็ดหลังสิบแปดนะครับ ท้ายจะ ช่วยท้ายสูงนิดนึงจะสวยครับ ใส่ยางไม่ใหญ่มากนะฮะตัวนี้ ของแท้ดูไม่ยากครับ ดูที่เนื้องานเลยครับแท้ไม่แท้